ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดหรือไม่ถูกต้อง เพราะว่าเราก็เริ่มจากการที่ ทำนากรีดยางอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้จัก มารยาทหลายๆอย่าง ทุกอย่างมันก็ 2-3 ปีมานี้ เราก็มีการที่แบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่า FC ทุกท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ เรามีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะลุงเนาะทั้งหลายๆอย่างค่ะ แต่ก่อนป้าก็พูดไม่เก่ง หลังๆมา
อยู่หน้า
จะบอกได้ว่า โดนบีบมากเกินไป
เอาอยู่หน้าเนี่ย
โดนสอนมากเกินไปจนทำให้เราต้องรู้สึกว่า
อยู่หน้าไม่เป็น
จะต้องพูดหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่าง ให้
ได้
รอบคอบมากขึ้นให้คิดมากขึ้น
กำลังเบิ่งโอเค จะพูดโอเค ครับ
วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากมากจนกว่าคำว่าขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายคนบอกว่า ไม่ส่งสติกเกอร์ไม่เป็นนะอยากจะร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยก็มาด้วยตัวเองแล้วก็มาร่วมที่จะสร้างองค์ปู่ปาริจิตร่วมอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้มันสวยต่อๆไปปีต่อๆไป คือ รู้สึกว่าคำที่บอกว่า คือแม่ส่งสติกเกอร์ไม่เป็นนะแต่แม่มาด้วยตัวเองเพื่อที่จะมาร่วมที่จะให้ลุงกับป้าได้บริหารแล้วก็ได้ปรับปรุงพื้นที่นี้ด้วยตัวเอง มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า ไม่มีคำบรรยายเลย แล้วก็ ต้องขอบคุณมากๆค่ะเมื่อเช้าเห็น ยูทูบเบอร์บอกว่า ลุงร้องไห้ด้วยเห็นคนเยอะ ป้าก็มัวแต่รำสนุกอยู่ หัวกระไห่ไม่พี่น้อง <laughs> ก็ อ๋อนี่ร้องอีกแล้วเหรอ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ ร่วมที่ร่วมเดินทางแล้วก็ไม่เคยที่จะ ปล่อยลุงกับป้า ไปไหนเลย ทุกท่านนะคะทุกท่านเลย ถึงแม้ว่า หลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นเนาะ อย่างปู่ปริจิตรนะคะ สร้างเสร็จ ก็มันต้องหยุดชะงักการสร้างต่อ แล้วก็เราได้รับว่าให้ย้าย หลายๆอย่างนะคะบางคนก็อยากทุบบางคนก็อยาก สารพัดนะคะ หลายๆอย่างที่ปู่ปริจิตรทำให้เรารู้ว่าปัญหาบางอย่างถ้าเรารู้จักคิดแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจเราก็จะใจเย็นพอที่จะมีสติ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีสติและเรามีพลังที่จะเดินต่อไปก็คือ FC ที่ คอยให้กำลังใจบางทีหลายๆคนนะอย่างป้าอย่างยูทูบเบอร์หลายๆท่านถ่ายคลิปออกมาบางทีตัดต่อก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นคือถ่ายไปเรื่อยๆบางทีแต่ทุกคนก็กดไลค์กด เขาเรียกว่าอะไรดูโฆษณาไม่ข้ามเพื่อที่จะให้ทุกคนมีรายได้ เพื่อที่จะมา ปรับปรุงแล้วก็อยู่กับลุงกับป้าตลอด หลายๆอย่าง มันเป็นแรงผลักดันให้เราบอกว่า เขาว่าเขาจะทุบปู่ปาริจิต เราก็เลยว่าเราจะต้องทำ ทุกๆทางที่จะ รักษา พญานาคองค์นี้ไว้ โอกาสหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น เราไม่คิดว่าเราจะย้ายได้เราไม่คิดว่าจะมาตรงนี้ได้เราไม่คิดว่าจะมี เนื้อที่พื้นที่ที่เราจะต้องมาอยู่ตรงนี้เราไม่รู้ว่า คือเราตั้งแต่หาเนื้อที่ที่จะสร้างปู่ปาริจิตย้ายมาเนี่ยเราไปถามเนื้อที่แต่ละที่เขาจะบอกไร่ละ1 ล้านขึ้นล้านขึ้นก็บอกลุงเรามีอยู่4 ล้านเนี่ย2 4 คนพ่อแม่ลูก คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่จริงๆเรื่องความเชื่อพญานาคหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะไม่เท่าไหร่แต่วันนั้นรู้สึกว่าบอกไม่ไหวแล้วลองขอดู แต่ไม่เคยไปขออะไรที่ไหนเลยก็เลยบอกไปจุดธูปบอกกับปู่ปาริจิตบอกว่า ปู่ปาริจิตลูกไม่เคยไป ขอบนบานอะไรที่ไหนแต่ครั้งนี้มันเหมือนกับว่า คือเราจะต้องย้ายปู่ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่เราไม่มีทุนเรา หาหนทางที่จะย้ายปู่ไปไม่ได้เลยจะต้องทำยังไงเราไม่รู้แต่ขอให้ปู่ชี้ทางเราแนะนำเราแล้วก็ทำให้เรามีจุดจุดหนึ่งที่จะทำให้ปู่ออกจากพื้นที่นี้ได้โดยที่ไม่ต้องทุบโดยที่ไม่ต้อง อะไรหลายอย่าง แล้วก็ ต้องบอกว่าวันนั้นที่ป้าขอก็คือบอกว่าศาลเขาสั่งว่า ให้ย้ายออกภายในเดือนพฤษภาคมตอนนั้นก็เลย บอกกับปู่ว่า ขอให้ได้เนื้อที่ที่จะนำพาปู่มาภายในเดือนพฤษภาคมนะไม่งั้นไม่ทัน ก็เดินทางหาเนื้อที่กับเมเดกับพี่เหน่งเราตะเวนหาทุกที่เป็นป่าเป็นอะไรเขายังไม่ทำอะไรสารพัดค่ะ จนวันหนึ่งเราก็ คือเราคิดว่าถ้าเราจะมาอยู่ตรงที่เนื้อที่บ้านลุงพลเนี่ยอยู่ที่อำเภอวานอนเราก็ต้อง ขอเจ้าของพื้นที่ เราก็เลยไปที่ศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงก็ขอเพื่อนอีกว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆคือเราไม่อยากจะให้พญานาคนี้ หายไปจากความรู้สึกเพราะว่า FC เขาร่วมใจกันสร้างก็เลยไปขออีกบอกว่าถ้าหากว่าได้จริงๆตรงเจ้าปู่นาโพนาเพียงเนี่ยเขาจะมีหมอลำซิ่งตลอดแต่ป้าบอกว่าขอเป็นแค่ลำแค่บนให้กับนางรำนี่มาลำก็ขอเหมือนกันกับที่ขอกับปู่ปาริจิตค่ะบอกว่าขอให้ได้พื้นที่ภายในเดือนพฤษภาคม วันนั้น เรา ก็หากับเมเดเนี่ยเมเดเขาก็จะ search หาเขาเป็นคอมพิวเตอร์เขาเป็นอะไรเขาก็จะหาแล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้นะ ก็คือวันนั้น ฝันว่า ได้มาวาดพญานาคอยู่ลานกว้างมาก กว้างมากเลยแล้วก็มีพญานาคตนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับอยู่ในถ้ำเป็นสีขาวตัวเล็กแล้วก็บอกว่าคือเขาม้วนตัวเข้าไปในถ้ำแล้วเขาก็หันมามองเราบอกว่าเหมือนกับความหมายคือ ฉันไปก่อนนะแล้วเธอตามฉันมานะอะไรอย่างนี้นะคะ คือวันนั้นคือฝันแล้วก็เช้ามาก็ไปกับพี่หนิงเมเดย์ แล้วก็ มาได้ที่ตรงนี้ ซึ่งเจ้าของที่บอกว่า3 วันก่อนนะมีคนจะมาซื้อแต่เขาตังไม่พอขาดอยู่แค่ 30,000หรือกี่หมื่นนี่แหละเขาก็เลยไม่ได้แล้วเราก็มาพอดี เราก็ทุ่มเททุกอย่างใส่ตรงนั้น ก็เลยได้ที่ตรงนี้มา แล้วก็ ด้วยความดีใจหลายๆอย่างมีบางคนบอกว่าถ้าเธอไม่ได้ที่นส.4 จ ฉันจะเล่นงานเธอตลอด บางก็บอกในไลฟ์สดบอกว่าภาวนาแล้วปู่ขอให้เป็นนส.4 จ คือเราซื้อที่ตรงเนี้ยเราคิดว่าแค่ว่าเป็นโฉนด แต่วันที่ไปโอนเราไปดูหัวกระดาษแล้วบอกเฮ้ยมีเดมันเป็นนส.4 จ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่านั่นแหละคือเริ่มที่จะเชื่อมั่นกับปู่ปาริจิตมากกว่าเดิมจากแต่ก่อนเราไม่เคยได้อะไรมาก เราก็ได้ไปแก้บนทุกอย่าง แล้วก็ พอจะย้ายเราก็บอกลุงเราจะเอาทุนที่ไหนย้ายเมื่อเราซื้อที่หมดแล้วอะไรแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านออกทุน ในการที่จะนำรถ อะไรนะลุงเขาเอิ้นรถยังคะรถเข่งเลยยัง รถอันนึงเนี่ยหาขั้นนะไหม รถพ่วงใช่ไหม5 คัน ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่าน ไม่ได้เอาเงินให้ป้านะคะแต่ท่านโอนเข้าไปที่ บริษัทรถเขาเลยคือเราไม่ได้เห็นอะไรเลย เพื่อที่จะให้เราได้พาองค์ปู่ปาริจิตออกมาจากพื้นที่ แค่ได้รถแค่ได้เคนเราก็ดีใจ ส่วนที่เหลือเราก็ทุ่มเท คือใครมีเล็กมีน้อยก็ผสมผสานกันไปแล้วก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำเป็นโครงแล้วก็ ตัดองค์ปู่เป็น5 ส่วน แล้วก็ได้ ขึ้นรถ ขึ้นรถในของสิบล้อไม่ว่าลืมแล้ว รถพ่วงนะ5 คันนั้นลง มาที่จำปาดงค่ะ เข้าเขตสกลนคร เข้าเขตสกลนครเท่านั้นค่ะ คือข้างทางเนี่ยเพิ่นมีพวงมาลัยดาวเรืองเพิ่น เหมือนกับพนมมือแล้วก็เด็กน้อยก็พนมมือแล้วบอกขอพรแล้วรู้สึกว่า คือเพื่อนอยากจะย้ายมาตรงนี้จริงๆผ่านอำเภอพังโคน มี ผู้สูงอายุก็ได้เพราะนั่งชุดขาวค่ะคือตั้งใจใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งเก้าอี้เรียงแล้วก็ พนมมือคือตอนนั้นเราอ่ะ5 ทุ่มแล้วค่ะเราคิดว่าทุกคนคงจะหลับหมดแล้วแต่ว่ามีชาวบ้านที่ เพิ่งนั่งรอมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นั่งพนมมือรออยู่เราน้ำตาไหลเลยแล้วเขาว่า ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นจุดที่ ปู่ปริจิตรเพิ่นอยากจะอยู่ ทุกคนทุ่มเทเต็มที่ยูทูบเบอร์แล้วก็ ลุงป้า FC ด้วย ลุ้นกันทุกอย่างเพราะทั้งสายไฟทั้งป้ายทั้งอะไรต้องหลบซิกแซกแต่ทุกอย่างนะก็ผ่านมาด้วยดีแต่บนผิดตรงนึงตรงสะพานลอยเราตกใจมากเลยเหลืออยู่แค่นิดเดียวสะพานลอย หางไปนิดเดียวใช่ไหมลุงลุ้นมาก ทุกอย่างที่มาและที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเรา น่าจะเป็นตรงที่เต่างอยที่เราไปทำส่วนหางนี่โดนสายไฟเพิ่งขาดปั๊บเราก็บอกอุ้ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่าเราก็พอถึงจำปาดงแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยกลับไปสอบถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะสายไฟเท่าไหร่คะแต่สิ่งที่เขาตอบมาเขาบอกว่าเป็นบุญวาสนาเขาคือเหมือนปู่ให้โชคเขาแล้วที่มาเกาะสายไฟบ้านเขาที่คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อจริงๆเรารู้สึกว่า ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเป็น จุดที่ ขอบคุณมากๆค่ะ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ ปู่ปริจิตรนะคะ ขอบคุณมากค่ะจากกกอกมาถึงจำปาดงแล้วก็ได้ทาสีได้บวงสรวงวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านสุรชัยชินชัยนะครับ ทนายความนะครับซึ่งเป็นทนายความของป้าแตนนะครับที่ท่านดูแลอยู่ก็เรียนเชิญท่านมา กล่าวนะครับ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับ